เนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน ไปเท่าที่ไปไหว
เข้าป่าอเมซอนแล้วครับ ข้างหน้ามีอนาคอนด้าอยู่ตัวนึง มีจิ้งหรีดอาสยามด้วย
เอาไปตัดใส่เพลง
อะไรกันนักเนี่ย
ใครโทรมา
ตะดุย
โทรมาทำไมอีก ไม่จบอีกเหรอ
ดูครับ เรือจะชนเลย